เพราะเราทุกคนต้องเดินต่อไป ด้วยวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ New Normal
สิ่งที่สำคัญเลยก็คือความปลอดภัยของเด็ก คุณครูต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของสุขภาพ วิธีการดำรงชีวิตแบบใหม่นะคะ ทุกคนเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวนะคะ เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวของเราเอง
การดูแลสุขภาพให้ดีจะทำให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ใช่เพื่อตนเองเท่านั้น แต่ยังเพื่อคนที่เรารักและสังคมโดยรวม
เราก็ทำตามนโยบายนะคะ แล้วก็จะทำต่อไป พวกเราก็ไม่ประมาท เราก็ต้องปฏิบัติตัวเป็นอย่างนี้ทุกวัน ซึ่งจะปฏิบัติไปในแนวเดียวกัน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา